ซื้อคอนโดแล้วไปปล่อยเช่านำค่าเช่ามาผ่อนคอนโด แล้วยังได้คอนโดเป็นของเราเอง ดีกว่าการไปเช่าอพาร์ตเมนต์ซึ่งเสียเงินเปล่าโดยที่เราไม่ได้อะไรเลย แนวความคิดนี้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่ก็มีโอกาสที่เป็นไปไม่ได้เหมือนกันค่ะ นอกเสียจากว่าคุณจะดาวน์เยอะๆ แล้วผ่อนน้อยๆ แต่เอามาพูดถึงในกรณีที่เราดาวน์น้อยๆ มี สาม อย่างค่ะที่เราควรที่จะคำนึงถึงนะคะ ก็คือกระแสเงินสดค่ะ กระแสเงินสดนี่ก็คือเงินที่เราจะต้องผ่อนแบงก์ในแต่ละเดือน บวกกับเงินค่าส่วนกลาง บวกกับค่าซ่อมแซม อุปกรณ์สึกหรอถ้ามีคนมาเช่า แล้วพอมีคนเช่ารายใหม่เข้ามา เราก็ต้องมีการปรับปรุงห้อง ตรงนี้ค่ะ เราจะต้องมีกระแสเงินสดเก็บสำรองเอาไว้นะคะ อย่างที่สองค่ะยิวที่เราจะได้รับเนี่ยนะคะ ควรที่จะมากกว่าดอกเบี้ยที่เราจะต้องไปผ่อนแบงก์ในแต่ละปี ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ คอนโดราคา สามล้านบาท ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง ปีเราจะต้องเสียดอกเบี้ยหนึ่งล้านห้าแสนบาท เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ค่าเช่าที่คุณควรจะได้รับก็ควรที่จะมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน แต่ในกรณีนี้คือคุณจะต้องมีคนที่เช่าอยู่ทุกเดือน ยังไม่รวมกับค่าส่วนกลางที่คุณจะต้องจ่ายทุกปีให้กับคอนโด หรือไม่รวมเงินที่จะต้องปรับปรุงห้องในกรณีที่คนเช่าทำห้องเสียหาย อย่างที่สามค่ะ มันมีความเป็นไปได้สูงที่คุณจะไม่มีลูกค้ามาเช่าห้องทุกเดือนนะคะ จะต้องมีห้องว่างไม่มีคนมาเช่า แล้วตรงนี้นะคะเราก็ต้องมีเงินสำรองที่จะต้องผ่อนแบงก์ผ่อนดอกเบี้ยให้กับธนาคารด้วย สรุปว่าในปัจจุบันนี้เศรษฐกิจที่ยังไม่มีความแน่นอน ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอนาคต สงครามจะจบลงเมื่อไหร่ หรือโรคระบาดจะมีอีกไหม มันเป็นความเสี่ยงที่เรายังไม่รู้อะไรแน่นอน จะทำอะไรจะลงทุนอะไรควรนึกถึงความเสี่ยงตรงนี้เพื่อเซฟตัวเองดีกว่าค่ะ ไว้ถ้ามีอะไรที่แน่นอนแล้วมั่นคงแล้วนะคะ เศรษฐกิจดีแล้ว มาลงทุนตรงนี้ก็ยังไม่สายนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างสินทรัพย์ให้เราสร้างความมั่นคงให้เราในอนาคตค่ะ